นี่คืออาการล้มลงไปดิ้นนะฮะ หยุดหยุดร้องแล้วเมื่อกี้ยังร้องอยู่
เห็นกล้องสักแบบ
ฮะสร้างภาพอ่ะ โอ้เอาเอาเอาสร้างภาพอ่ะเออเออ เอาเอาเอาเออเอา เด็กสองอารมณ์ตัววิ่งไปนู้นละเล่นละครเมื่อกี้นอนร้องไห้อยู่นะนี่วิ่งละ
ครั้งหน้าถ้าหนีบอกว่าหยิบกล้องมาถ่าย
ฮะ ฮะฮะฮะ แสบนะมะแสบนะ
ขัดใจไม่ได้
หนึ่งขวบเจ็ดเดือนเย้
อ่าวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตพัฒนาการของเบบี้เกนกันนะคะ
โอ้เจ็บจริงขอโทษขอโทษ
พัฒนาการเบบี้เกนตอนนี้อายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือนแล้ว
เจ็บจริงเหรอ อ๋อหนึ่งขวบเจ็ดเดือนแล้วนะคะเป็นไรเปล่า อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ
ใช่แล้ว
หนึ่งขวบเจ็ดเดือนเย้ อ่านี่คือพัฒนาการของเดือนนี้นะฮะลงไปนอนแล้วก็ดิ้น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 เย่เย่เย่เรียกร้องความใจถ้าขัดใจแม้แต่นิดเดียวนะฮะ
เคย
จะเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่า
นี่
ด้วยความที่บ้านเราอ่ะเนาะจะไม่ตามใจเด็กแบบนี้เราก็จะไม่สนใจหันหลังอืมอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หยุดเอง เห็นไหมเสียงเสียงดอเบาลงพอเราไม่สนใจ
บางทีนะ
ฮะ
หยุดไม่พอลุกขึ้นมาหัวเราะ
ฮะเลยยิ้วด้วย เอ้ยกระโดดได้แล้วนี่กระโดดได้แล้วโอ้โอ้โอ้เออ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 
ช่วงนี้ จับ
จ้าจำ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 
อารมณ์
ลืมไปแล้วลืมไปแล้วว่าเสียใจเนี่ย
คือบางทีไม่ได้เสียใจจริงแต่ว่าเรียกร้องความสนใจมากกว่า
เออ น้ำตาเป็นสายเรียกร้องความสนใจ
จริงเรียกร้องความสนใจ
อ๋อ อ๋อ
โอ้มากอดกอดล็อกล็อก
ไม่มีไม้คชามีแต่มังกรอ่ะ
เอาโอเคป่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บ้า
เดี๋ยวไม่กล้าถือ
นี่นะช่วงนี้เนี่ยกลัวกลัวนอกจากกลัวเสียงดังนะมีพวกกลัวเพิ่มเพิ่มขึ้นเนี่ยอะไรบางอย่างที่ขยับเขยื้อนได้แบบแปลกๆกลัวไหม
บ้า
บ้า บ้า จริงเหรอ
นี่คือจริงๆเดือนนี้เขาเริ่มจะพูดแบบสองพยางค์ได้นิดหน่อยแล้วนะอย่างบางทีคือเผลอวันนี้แม่แอนพูดหมาห้องเขาก็เหมือนพูดหมาห้อง
อ่า หมาหุ้งหมาหุ้งดิหมาหุ้ง หมาดิหมา เฮ้ยให้น้องเล่นไม่ใช่ให้ตัวเองเล่น
อะไรอ่ะก็มันของหนูอ่ะ
อ่ะ
กลัวกลัว
อุ้ยกลัวกลัว
ทั้งที่ปกติเคยชอบเล่นมากเลยนะ
โอ้กลัวกลัวนี่กลัวกลัว โอ้ เตะมันเตะ เตะดิ
เตะ
อ่าเดือนนี้นะฮะ เขาเรียกว่าเต้นเก่งด้วยอ่ะมามามาเต้นกันเต้นกันเต้นกันมา
เต้น เต้นกัน ไม่ออกไป
เปิดเพลงเปิดเพลงเอาเพลงอะไรดีนะ
เต้นเต้นเต้น
อ่าอ่าเอาเพลงนะเพลงนะ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เงี้ยเงี้ยเงี้ยเหรอ
เอาไอเนี่ย
ฮะ
ยกแก้วขึ้นมามา
อันนี้ยังไม่ฟังนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็เลยต้องเอาเพลงอีอันเนี้ยยกแก้วขึ้นมามามา
เอาเพลงอะไร ต้องเปิดจาก TikTok ติดได้ไง ฮะ
อ่ะนี่ท่าอะไรเนี่ย
อ่ะพร้อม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 
เดี๋ยวบอกไงทรัค ดูที่แล้ว
อะไร เข้ามาดิอู้อู้
เงี้ย
เงี้ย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 
เงี้ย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 
วันนี้ไม่เต้นเลยอ่ะอ๋ออ๋อรู้แล้วนะต้องให้ดูตัวเองบ้าง อ่ะอ่ะ เข้ามาดิเข้ามาดิอู้อู้
ก็คนเลี้ยงเขา
อ่าอ่าอ่าไม่ไม่ไม่ อ่าพร้อมนะ อู้อู้อู้โอ้เนี่ย เป็นดาว TikTok
อยากปล่อย
เอาละอ่ะขึ้นบันไดโชว์กันหน่อยนะ อ่าเดือนนี้นะฮะคือจับเองคือโอ้ดูดิดูดิก้าวเร็วก้าวเร็วมาก
ใช่
อืม
แล้วเราสังเกตได้เลยว่าเวลาเขาก้าวอ่ะ
อ่ะลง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 อ่ะ
เขาจะไม่ถ่วงน้ำหนักจากมือเราแล้วจากเมื่อก่อนก็คือจะใช้
อืมเนี่ยเห็นไหมไหมลงได้ดีขึ้นนะเห็นนะลงแบบทรงตัวได้ดีอ่ะ
เราแค่เหมือนแบบเออจับมือไว้ให้เขาอุ่นใจเพื่อ
เออ เออ
save แค่นั้นเอง
อายกขาข้างหนึ่งทุกคนยกขาข้างหนึ่งอ่ายกขากางแขน
กางแขน
อ่า ยกขายกขา เออยกขา
ขอจะขอเกาะหน่อย
อ่ะส่วนเรื่องร่างกายเนี่ยประมาณนี้การ step เล็กๆอ่ะมามา step เล็กๆให้ดูหน่อยมา step เล็กๆเนี่ยหมูหมูอย่างเงี้ยมันจะมีธรณีบ้างนิดนึงนะสามารถไม่ต้องจับก็ได้
อ่ะเดินมามา
มาเร็วไหมอ่ะป้าเร็ว มา เออดูลงได้เร็วด้วย
มาเดินมาหามามาเดินมาหาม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 าหามามา
ลงได้เร็วด้วย
เย
เอออันเนี้ยห้มูหมูอันนี้ได้สักสองเดือนแล้วมั้ง
คือถ้าสมมุติบันไดมันเป็น step ที่ประมาณเนี้ยแม่แอนว่าเขาสามารถเดินต่อเนื่องไปได้โดยที่แบบว่าค่อนข้าง
อ่า
save ตัวเองนะแต่ว่าพอบันไดมันเป็นบันไดขั้นใหญ่อะมันสำหรับผู้ใหญ่แล้วอะความสูงมันก็เลยจะทำให้น้องเขาจะต้องแบบว่าเอียงตัวนิดนึงก็เลย
ในนกนกบินบินไง นก นกนกบินบิน
ตามสัดส่วนของเขา
ใช่
นก
ยังต้อง save อยู่
เนาะ นอกจากนี้นะฮะความรู้เรื่องเยอะขึ้นอ่ะไหว้พระไหว้พระไหว้พระ
ไหว้พระ
ไหว้พระต้องจุดธูปจุดธูปอยู่ตรงไหน
จุดธูปอยู่ตรงไหน
จุดธูปตรงไหน อ๋อ
ไหนไหนเดินไปชี้ดิ
ไหนไหนไปหยิบดิไหนไปหยิบเนี่ยดิธูปอยู่ไหน
ธูป
อ๋อแบบนี้เหรอนี่เขาจะรู้ว่าธูปอยู่ไหน
แล้วนี่เขาหยิบไฟแช็กนะ
อ่าไหนไหนต้องใช้กันยังไง อ่า
อ่ะมาม่าทำให
เอ้อโอเคเอาอันเดียวพออ่ะอ่ะอันเดียวพอ
เออเก่งมาก อันเดียวก็สามอันพอสามอัน
อันเนี้ยอันเดียวพอจุดจุดให้ดูเฉยๆดังนั้นเนี่ยเขาเริ่มเขาเรียกว่ารู้งาน เนาะใครจะทำอะไรไม่ต้องจุดเทียนหรอกเนาะเอออ่ะ
อันเดียวเขาไว้
อ่ะนี่อันไหนกล้วยรู้ไหม
กู
กล้วยกล้วยอ๋อ
ยังกินไม่ได้
เดือนนี้เนี่ยเลือกกินเหมือนเดิมเลือกหนักกว่าเดิมกินข้าวยากขึ้นแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแต่ว่าของเกณฑ์เนี่ย แบบเบื่อง่ายอ่ะเนาะหมาม้าเนาะ
ได้แล้ว
แต่ว่าในการลองลองอย่างอื่นอย่างเยอะแยะอะไรเงี้ยชอบชอบลองของใหม่ มามามาอ่ะดื่มน้ำจากแก้วได้ด้วยนะ
ดื่มน้ำจากแก้วได้แล้วได้แล้ว
อ่าดื่มน้ำจากแก้วอ่ะหกบ้างไม่หกบ้างนะ
เดี๋ยวยกสูงสูงสิยกสูงหน่อยเออเออเออเอาปากเข้าก่อน
หกบ้างไม่เจ็ดบ้าง
จับดีๆก่อนลูกนะฮะ อ่า
คือแม่แอนใส่ให้ได้ใส่ให้
เริ่มมีเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างน้ำในแก้วกับ กับมือความสูงเนี่ยรู้ว่าเทยังไง
ได้แล้วนะ อืมอ่าชื่นใจนะ
แอ เอาเปรียบพี่น้องเอาแต่ใจตัวเองนี่พอจะเข้าใกล้สองขวบไปเรื่อยๆเนี่ยความเอาแต่ใจนั้นดื้อรั้นเยอะ
เยอะขึ้นนะคะ
กับนี้สร้าง
นะ
อุ้ยอุ้ยหก
ภาพหนักกว่าเดิม
สร้างภาพจากหนักกว่าเดิมด้วยเหรอสร้างภาพยังไง
เวลาลงไปนอนอยู่นะ เห็นกล้องนะ
โอ้
มันวิ่งขึ้นมาเลย
เห็นกล้อง จะแบบดูว่าสร้างภาพว่าไม่ได้งี่เง่านะ
พฤติกรรมดีขึ้นมา
อย่างกายเนี่ยจะโดนโดนโดนเกณฑ์แกล้งเยอะมากบางทีนะนั่งดูมือถืออยู่ดีๆอ่ะกายมาดูนะผลัก ผลักออกไม่ให้ดู เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แบบเกเรอ่ะ
หมดเลย
ซึ่งมันก็เป็นปกติเป็นธรรมชาติของของเด็กวัยนี้เนาะ
ใช่แล้ว
ที่แบบ เขาเรียกไงอ่ะมันเป็นเป็นธรรมชาติของเขาเลยอ่ะอืม
อืม
นี่นี่นี่การหยิบหยิบหยิบจับอะไรนี่ทำได้หมดอ่า
เอาได้ไหม
อ่า
อ่ะหยิบมา
แก้วนี้อยู่มานานแล้วมากแล้วนะ
แก้วนี้ตั้งแต่เกตกายเด็กๆ
ม่อนม่อนเหรอแต่ม่อนม่อนตัวไหนม่อนม่อนเหรอ
อืม
ความ
อ๋อม่อนม่อน
ขโมยของจากโต๊ะเก่งมากช่วงนี้
อู้ดื่มน้ำโอ้ ตัวความสูงนี่โตเร็วช่วงเนี้ยโอ้โหแบบ ตอนแรกเนาะแอนเนาะตัวตัวเท่าเท่า
ใช่ ตัวเท่านี้เลยค่ะนี่
เท่านี้เท่านี้
สามารถเดินเข้าไปมุดอยู่ในตรงนี้ได้นะแล้วเขาก็จะชอบพิงอยู่ในนี้
เออ เออแต่ตอนนี้โอ้ยหัวโคกหัวโคกอันนี้ต้องย่อแล้วเออ
เดี๋ยวนี้เข้าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้เข้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้จะต้อง
แล้ว skill การเลียนแบบนะตอนนี้ทำได้ทุกอย่างเนี่ยดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออินลองลองทำอะไรแปลกๆที่เขาทำนะ
เกณฑ์ดูเกณฑ์ดูป๊าป๊าเกณฑ์ดูป๊าป๊าเกณฑ์ดูป๊าป๊าก่อนครับเบบี้ดูป๊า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 ทำอะไร ดูป๊าป๊าทำอะไรนี่ป๊าป๊าทำอะไร นี่ดูท่าป๊าป๊าก่อน
แก้ววางก่อนอ่ะมา
นี่ดูป๊าป๊าอู้
เออทำเหมือนด้วยนะ
ใช่ ดู
เอา
นี่ดูป๊าป๊าดูป๊าป๊าป๊าขาป๊าป๊า
นี่เฮ้ย เฮ้ย นี่เอาเอาออกกำลังกาย
เขาวอลแวร์กับแก้วอยู่
หนึ
อ่ะนอนแล้วเร็วนอนแล้วออกกำลังกาย
่ง สอง
หัว
สามเอาเตะหนึ่ง
ห้า
ห้า
ยก ยก
หก
เออออกกำลังกายอย่างเงี้ย
ขี้เกียจ ไม่ขี้เกียจ
ยกไม่ขึ้น
ไม่พื้นแข็ง
อ๋อพื้นแข็ง
ทุกที่ยังอยู่บนโซฟาอะไรเขาก็นอนแล้ว
อ่านอกจากนี้นะภาษาก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเด็กบางคนนะที่เป็นเด็กผู้หญิงนะอย่างน้องของน้องเกดเนี่ยพูดได้แล้ว
พูดไว
A B C D E อันนี้ยังไม่ได้อะ
อันนี้พยายามพูด
A สิ A B อย่างอื่นก็ค่อนข้างจะคงเดิมนะก็จะมีเรื่องอารมณ์นี่แหละที่ชัดเจนมากเอาแต่ใจตัวเองอะไรที่ไม่ค่อยดีอะแสดงออกเยอะมาก
ใช่ ดื้อ
แต่ในมุมที่ดีนะคะเขาเล่นสนุกขึ้น
ใช่
แล้วเขาเข้าใจภาษาเยอะขึ้นมาก
ค่ะ
นะแทบจะทุกอย่างเลยเอาเปรียบอย่างอื่นก็ก็ต้องค่อยๆพยายามค่อยๆสอนกันไปอย่างเมื่อกี้ที่เห็นน่ะนอนดิ้นดิ้นดิ้นนี่คือการเอาชนะอย่างหนึ่งแต่เราจะไม่ปล่อยให้เด็กวัยนี้เอาชนะด้วยวิธีนี้เราก็จะอิกนอไป
ถูกต้อง ใช่ค่ะเรา บางทีเราเห็นหลายคนแบบ ตกใจหมดเลย
ดูหน้ามัน
แงแงได้ร้องไห้แงแง
งงงง
คือบางทีเราอ่ะเห็นเด็ก บางคนที่แบบร้องไห้แงแงชักดิ้นชักงอกลางห้างเนี่ย
หัวเราะ อ่า
ก็คือเกิดจากการที่แบบเนี่ยแหละเขาแบบดื้อ
ถ้าเขาชนะผู้ใหญ่ได้หนึ่งทีก็จะชนะได้ตลอด
เขาน่าใช่ค่ะ
นะดังนั้นเราก็จะไม่ปล่อยชนะเป็นการสั่งสอนเขาไปในตัว
เราก็ต้อง ต้องฝึกตั้งแต่อยู่ในบ้าน
อ่ะนี่ก็เป็นพัฒนาการหนึ่งขวบเจ็ดเดือนนะคะบ้านไหนทำได้บ้างทำได้เยอะกว่านี้ทำได้น้อยกว่านี้อย่าซีเรียสเดี๋ยวเขาพร้อมก็จะพร้อมเอง
ใช่
เนาะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โจโจบอก
เก่งจังเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย